All New D-Max ปี สองพันยี่สิบ นะคะ หนึ่งจุดเก้า เปิดประตูเลยค่ะพี่ อาการก่อนมาเป็นไงบ้างคะ
เข้าเกียร์ไม่ได้ครับถอยก็ไม่ได้
คลัตช์แข็งไหม
นิ่ม นิ่มเลย
แต่ว่าตอนลูกค้ามามันเป็นคลัตช์เดิมใช่ไหม หรือว่าใส่สองชั้นมาอยู่แล้ว
สองชั้นมาพี่ อันนี้นิ่มกว่าเดิมเยอะเลย
มีเสียงดังไหมคะ ไหนลองเหยียบคลัตช์แช่ไปหน่อย
ไม่มีเลยพี่
ปล่อยคลัตช์ค่ะพี่
ปล่อยคลัตช์ก็ไม่ดัง
เหยียบคลัตช์ ปล่อยคลัตช์ค่ะพี่ ไม่มีเสียงดังนะ
ไม่มี
เดี๋ยวลองเหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าดูทุกเกียร์เลยว่าเข้าเกียร์ง่ายไหม เข้าง่ายทุกเกียร์นะคะ
เข้าง่ายเลยทุกเกียร์เลย
สั่นไหมคะเนี่ยลองเดินหน้าถอยหลังหน่อย คันนี้บูชสามสิบปอนด์นะคะ ใส่เป็นผ้าผสมทองแดงเกรดพรีเมียมกับหวีสองชั้น สเต็ปนิ่มนะ ตรงรุ่น สิบเอ็ด นิ้ว สั่นไหมหรือมีนิดนึง มีนิดนึงนะ
ไม่ดัง
เดี๋ยวพอมัน run-in สัมผัสหน้ากันเต็มมันก็จะหายนะคะ เดี๋ยวถามก่อน ลูกค้ามากี่รอบแล้ว
สามรอบเลยสี่รอบแล้วรอบนี้รอบที่สี่ละ
สามรอบแล้วใช่ไหม สาม อ๋อสี่รอบแล้ว เอามาทำหลายคันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ทำไมถึงเลือกร้านนี้คะพี่
นิ่มเลยขับสบาย
ราคาเป็นไงบ้าง
ถูกพี่
ราคาถูกนะ
ถูกเลย
โอเคราคาถูก
ใช่
คลัตช์นิ่มนะคะ เป็นโครงแท้เลย ลูกค้ามาจากไหนคะ
พระรามสองพี่
จบงาน ดีแม็ก นะคะ